สวัสดีนะขอรับวันนี้เรามาติดตามชายหนุ่มธรรมดาที่มีพลัง 999,999 ตอนต่อไปกันเลยนะขอรับ ตอนที่ 81 มาถึงสำนัก หลังจากมาถึงตีนเขาของสำนักทุกคนต่างก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมาก หลังจากลู่เจาเกอกำชับกฎระเบียบกับศิษย์ใหม่พวกเขาก็ได้เดินขึ้นไปตามบันไดที่ทอดยาวภูเขาของสำนัก ภาพได้ตัดไปยังศาลาเล็กๆที่อยู่บนภูเขาเด็กสาวคนหนึ่งได้เอ่ยถามอาจารย์ของตนว่าท่านอาจารย์ทำไมพวกศิษย์พี่ถึงยังไม่กลับมากันเลยล่ะตอนนี้ก็ผ่านไป1 เดือนแล้วนะไม่รู้ว่าพวกศิษย์พี่จะเจอปัญหาอะไรหรือเปล่าเด็กหญิงที่หน้าตางดงามพูดด้วยความกังวลชายซาร่าผมขาวลืมตาขึ้นมาจากการทำสมาธิแล้วหันไปมองลูกศิษย์ของตนที่กำลังเป็นกังวลอยู่นั้นไม่เป็นอะไรหรอกเหยาเอ๋อศิษย์พี่ของพวกเจ้าน่าจะทำภารกิจที่อาจารย์มอบหมายให้ไปกำจัด กลุ่มโจรหมาป่าทองคำไม่น่าจะมีอะไรเป็นปัญหาให้กับศิษย์พี่ของเจ้าได้หรอกอาจารย์คิดว่าพวกเขาน่าจะทำภารกิจสำเร็จแล้วละตอนนี้เขาคงน่าจะกำลังอยู่ในการเดินทางกลับมาแล้วละชายชาราพูดด้วยความเอ็นดูเหยาเอ๋อเป็นศิษย์คนเล็กสุดของสำนักดาบเทียนซีนเขาเป็นคนที่ถูกมอบหมายให้ดูแลท่านอาจารย์หลังจากเหล่าศิษย์พี่เดินทางออกไปทำภารกิจในทุกๆครั้งการเดินทางออกไปทำภารกิจในครั้งนี้ใช้เวลานานเป็นพิเศษ และศิษย์พี่ทุกคนต่างก็ถูกมอบหมายไปทำหน้าที่กันทั้งหมดยังเหลือแต่จางเหยาเอ๋อคนเดียวที่เหลืออยู่กับอาจารย์นางคงจะเหงาสินะชายชาราคิดอยู่ในใจเหยาเอ๋องั้นเจ้าจงไปนำเอาซามาชงให้อาจารย์กินหน่อยสิเจ้าค่ะท่านอาจารย์เดี๋ยวศิษย์จะไปเอามาเดี๋ยวนี้เลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์เหยาเอ๋อรีบตอบรับคำท่านอาจารย์และเดินออกไปชายชราที่กำลังมองตามหลังของลูกศิษย์ไปก็ได้กลับมาหลับตาลงทำสมาธิอีกครั้งเวลาผ่านไปไม่นานกลุ่มของลู่เจาเกอก็ขึ้นมาถึงประตูของสำนักศิษย์พี่ทุกคนก็ผ่อนคลายเป็นอย่างมากหลังจากที่ได้กลับมาถึงสำนักทุกคนล้วนแต่คิดถึงบ้านเหมือนกันศิษย์คนหนึ่งพูดขึ้นนี่เราได้กลับมาบ้านแล้วเหรอนี่ดีจริงๆเขายกแขนและสูดเอาอากาศบริสุทธิ์ที่อยู่ที่แห่งนี้เข้าไปอย่างสุดแรงและค่อยๆผ่อนลมหายใจออกมาลู่ลี่และพวกศิษย์ใหม่ทุกคนต่างก็ตกตะลึงเป็นอย่างมากเพราะเขาไม่คิดมาก่อนเลยว่าคำว่าสำนักที่ตกต่ำมันไม่น่าจะถึงขนาดนี้ทุกคนสูดลมหายใจเข้าพร้อมๆกันในมุมมองของพวกศิษย์เก่าสำนักก็คือบ้านของพวกเขาเองแต่ในสายตาของลู่ลี่และศิษย์ใหม่เป็นเพียงศาลาเล็กๆและห้องเก่าๆผุพัง เรียนบางหลังก็ไม่มีหลังคามองดูทรุดโทรมเป็นอย่างมากนี่มันเกินความคาดหมายของเราไปเยอะเลยแล้วนี่เราจะฟื้นฟูสำนักให้กลับมาทำการค้าขายกับเราได้อย่างไรนี่มันเป็นภารกิจที่ยากจะเป็นไปได้ลู่ลี่คิดในใจเจ้าระบบบ้านี้ทำไมมันให้ภารกิจที่ไม่สามารถเป็นไปได้ขนาดนี้นี่เราอยากจะบ้าตายจริงๆทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงของลู่เจาเกอตะโกนขึ้นมาว่าเอาล่ะทุกคนพวกเรามาถึงสำนักแล้วไว้พวกเราจะเข้าไปพบท่านอาจารย์ในทีหลังตอนนี้ทุกคนแยกย้ายกันไปพักผ่อนก่อน ลู่เจาเกอเดินเข้ามาหาลู่ลี่และพูดกับเขาว่าคุณซายลู่ได้โปรดตามผมมาเดี๋ยวผมจะนำพาท่านไปยังที่พักเองขอรับลู่เจาเกอผายมือเชิญขอรับลู่ลี่ขานรับพวกเขาทั้งสองก็ได้เดินออกไปส่วนลูกศิษย์ของสำนักดาบเทียนซินก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนตามอัธยาศัย ตอนที่ 82 สำนักที่ทรุดโทรม นี่ทำไมสำนักของพวกเราถึงได้เป็นแบบนี้เราเองก็นึกว่าจะเป็นสถานที่ที่น่าอยู่และมีผู้คนมากมายแต่ทำไมมันถึงเหมือนบ้านร้างขนาดนี้นี่เราสามารถอยู่ที่นี่ได้จริงๆหรือมู่ตรงเทียนบ่นพึมพำกับตนเองไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพวกเราช่วยกันทำความสะอาดสักเล็กน้อยก็อยู่ได้แล้วละชูชิงไห่พูดขึ้นนั่นสิพี่สาวเดี๋ยวหนูจะเป็นคนทำความสะอาดให้เองอิงอิงพูดขึ้นหนูเองเป็นเด็กกำพร้าอาศัยอยู่ชุมชนเล็กๆกับพี่สาวมาตั้งแต่เด็กเรื่องทำความสะอาดปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหนูเองค่ะ จะได้ไงกันล่ะพี่สาวโตกว่านะจะปล่อยให้เด็กทำความสะอาดเพียงคนเดียวได้อย่างไรมู่ตงเทียนหันกลับมาพูดกับอิงอิงศิษย์ใหม่ทั้งหมดส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กที่มาจากเขตชนบทและชุมชนเล็กๆพวกเขาทั้งหมดต่างก็รู้วิธีทำงานต่างๆอยู่แล้วมาตั้งแต่เด็กพวกเขาได้ทำความสะอาดที่พักเสร็จก็รีบพักผ่อนภาพได้ตัดมายังที่พักของลู่ลี่ลู่เจาเกอพาเขามายังที่พักของตนเองและมอบที่พักนี้ให้กับคุณชายลู่ชั่วคราวคุณชายพักอยู่ที่นี่ก่อนนะขอรับ เดี๋ยวผมจะไปรายงานท่านอาจารย์ก่อนได้ขอรับคุณชายลู่ลี่ตอบลู่เจาเกอรีบเดินออกไปด้านหลังของสำนัก เขาได้เดินไปยังที่พักของท่านอาจารย์เวลาผ่านไปไม่นานเขาก็เดินมายังศาลาเล็กๆด้านหลังภูเขาในสายตาของลู่เจาเกออาจารย์และศิษย์น้องกำลังนั่งพูดคุยกันอยู่ที่ศาลาเล็กๆแห่งนั้นท่านอาจารย์ขอรับพวกผมได้ทำภารกิจที่ท่านอาจารย์มอบหมายให้สำเร็จแล้วทุกคนปลอดภัยดียกเว้นศิษย์น้องเส้าสางชีได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยขอรับชายชราและเด็กสาวก็ได้หันมามองลู่เจาเกอที่กำลังโค้งคำนับ มาแล้วหรือทุกคนปลอดภัยแล้วก็ดีแล้วชายชราตอบรับด้วยความเอ็นดูหญิงสาวที่อยู่ข้างๆก็รีบกระโดดขึ้นและวิ่งไปกอดลู่เจาเกอด้วยความคิดถึงศิษย์พี่มาแล้วหรือแล้วคนอื่นๆล่ะทำไมศิษย์พี่ถึงมาคนเดียวคนอื่นๆไปไหนกันหมดทุกคนไม่เป็นอะไรกันใช่ไหมขอรับ เหยาเหยารีบปล่อยพี่ก่อนเดี๋ยวพี่หายใจไม่ออกแล้วเนี่ยทุกคนอยู่ข้างนอกพี่รีบมารายงานท่านอาจารย์แต่ว่านะท่านอาจารย์ขอรับในการเดินทางครั้งนี้พวกเราได้พบโชควาสนาครั้งใหญ่ด้วยล่ะขอรับลู่เจาเกอรายงานท่านอาจารย์ด้วยรอยยิ้มโชควาสนาหรือโชควาสนาอะไรกันเหยาเอ๋อรีบเอ่ยถามไว้เราค่อยรู้ทีหลังก็แล้วกันให้พี่คุยกับท่านอาจารย์ก่อนเหยาเอ๋อให้ศิษย์พี่ของเจ้าพักผ่อนเถอะอย่าได้รีบเร่งเขาเลยเขาเดินทางมาไกลคงจะเหนื่อยน่าดูชายชรากล่าวเตือนลูกศิษย์ของตนเจ้าขาท่านอาจารย์เยาเอ๋อรีบปล่อยมือออกจากศิษย์พี่แล้วกลับมาบริบัติท่านอาจารย์มีเรื่องอะไรที่จะรายงานอีกหรือเจ้าเกอชายชราถามขอรับท่านอาจารย์ลู่เจ้าเกออธิบายเหตุการณ์ต่างๆทั้งหมดให้กับท่านอาจารย์ฟังพอฟังสิ่งที่ลูกศิษย์ของตนอธิบายมาบางครั้งชายชราก็ขมวดคิ้วบางครั้งก็มีรอยยิ้มอารมณ์ต่างๆที่ลู่เจาเกอได้สาธยายมานั้นทำให้เขาถึงกับตกตะลึงเป็นอย่างมากพวกเขาทั้งสองฟังการรายงานจากลู่เจาเกอจนกระทั่งเวลาผ่านไปถึงสองชั่วยามการรายงานของลู่เจาเกอถึงหยุดลงเหตุการณ์ทั้งหมดก็เป็นเช่นนี้แหละขอรับท่านอาจารย์ นี่พวกเจ้าคงจะลำบากน่าดูกันเลยสินะงั้นก็ให้พวกเขาพักผ่อนกันก่อนเถอะไว้พรุ่งนี้เช้าอาจารย์ค่อยไปพบกับพวกเขาชายชรากล่าวขอรับ ท่านอาจารย์ลู่เจาเกอขานรับและเดินออกไป ตอนที่ 83 พิธีรับลูกศิษย์ หลังจากที่ลู่เจาเกอเดินออกไปเหยาเอ๋อก็รีบประจบท่านอาจารย์ทันทีท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ต่อไปเหยาเอ๋อจะมีศิษย์น้องอีกมากมายเลยล่ะเจ้าค่ะต่อไปนี้เหยาเอ๋อจะไม่ได้เป็นศิษย์น้องคนสุดท้ายอีกต่อไปแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์ชายชรามองดูลูกศิษย์ของตนด้วยรอยยิ้มแต่ว่าในใจของเขากลับคิดปัญหาอีกมากมายที่จะเกิดขึ้นตอนนี้สำนักของพวกเราตกต่ำลงเป็นอย่างมากพวกเราไม่มีทรัพยากรอะไรที่จะส่งเสริมเด็กพวกนี้เลย แล้วเด็กพวกนี้จะสามารถเติบโตขึ้นได้อย่างไรชายชราครุ่นคิดถึงวิธีการต่างๆที่จะรับมือทั้งคืนโดยที่ไม่ได้นอนเช้าวันรุ่งขึ้นเหล่าศิษย์ของสำนักดาบเทียนชินทุกคนออกมาเดิน ดูรอบๆสำนักด้วยความตื่นเต้นถึงว่าสำนักจะทรุดโทรมเป็นอย่างมากแต่ว่าลานของสำนักก็กว้างเป็นพิเศษรอบๆเป็นภูเขาบรรยากาศยามเช้าช่างสดชื่นยิ่งนักเมฆหมอกปกคลุมทั่วหุบเขาเสียงคำรามของสัตว์วิญญาณน้อยใหญ่ที่อยู่ด้านหลังภูเขาต่างก็ส่งเสียงคำรามรับแสงอาทิตย์ศิษย์น้องทุกคนจงมารวมตัวกันที่ลานหน้าสำนักวันนี้อาจารย์ของพวกเราจะมาพบทุกคนรีบมารวมตัวกันอย่างเป็นระเบียบลู่เจาเกอและศิษย์ทั้งหมดของสำนักดาบเทียนซินออกมายืนเรียงตัวกันบนอัศจรรย์ลู่เจาเกอสวมชุดสีขาวดูสง่ายืนอยู่แถวหน้าสุดถัดไปศิษย์พี่ทั้ง9คนสวมชุดสีขาวสะอาดยืนเรียงกันเป็นแถวอย่างเป็นระเบียบคนที่อยู่หัวแถวสุดคือคนที่ทุกคนรู้ดีเป็นคนที่เสียสละและต่อสู้กับราชาควายปีศาจเกือบเอาชีวิตไม่รอดคนคนนั้นก็คือศิษย์พี่เศร้าสางชีลู่ลี่ยืนอยู่อีกมุมหนึ่งของลานกว้างข้างๆของเขามีสุนัขขาวตัวหนึ่งที่นอนอยู่อย่างเกลียดค้านบนไหล่ของเขาเจ้าปีกทองเกาะอยู่อย่างสงบเขาเป็นคนนอกของสำนักไม่ควรที่จะเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้แต่ว่าลู่เจาเกอได้รับคำสั่งจากท่านอาจารย์ให้มาเชิญเขาเข้าร่วมเป็นพิเศษเพราะเขาเองก็เป็นผู้มีพระคุณสูงสุดของสำนักเราในปัจจุบันศิษย์ทั้งหมดของสำนักดาบเทียมซีนถ้าไม่รวมเหล่าศิษย์ใหม่ก็มีทั้งหมด10คนพอดีลู่เจาเกอกล่าวทักทายเหล่าศิษย์น้องว่าสวัสดีศิษย์น้องทั้งหมดวันนี้พวกเราจะทำพิธีรับพวกเจ้าเข้าเป็นศิษย์ของสำนักของพวกเราอย่างเป็นทางการต่อไปเชิญท่านอาจารย์ขึ้นมากล่าวคำทักทายกับศิษย์ใหม่ด้วยขอรับทันใดนั้นชายชราผมขาวเครายาวดูสง่าร่างกายของเขาผอมและสูงดูน่าเคารพเป็นอย่างมากต่างกับคนแก่ทั่วไปบนร่างกายสวมชุดสีน้ำตาลอ่อนดูเรียบง่ายเป็นอย่างมากเขาค่อยๆเดินออกมาจากศาลาแล้วขึ้นมายืนอยู่อัศจรรย์เขายืนตรงหน้าของเหล่าลูกศิษย์ทั้งหมดสวัสดีลูกศิษย์ทุกคนวันนี้เราหวังหยาไห่ประมุขของสำนักดาบเทียนชินเป็นคนปัจจุบันยินดีต้อนรับทุกคนเข้าร่วมกับสำนักเรารู้สึกยินดีเป็นอย่างมากที่ทุกคนให้ความสำคัญกับสำนักดาบของพวกเราถึงสำนักเราจะเป็นสำนักที่เล็กๆและตกต่ำเป็นอย่างมากแต่ว่าพวกเราก็ยังมีรากฐานอันยาวนานในแม่น้ำแห่งประวัติศาสตร์อันยาวนานที่ผ่านมาสำนักของพวกเราเคยเป็นสำนักที่แข็งแกร่งที่สุด และยิ่งใหญ่ที่สุดในช่วงระยะหนึ่งถึงตอนนี้สำนักของพวกเราจะมีกันเพียงแค่นี้พวกเราก็ไม่ยอมแพ้และเราขอประกาศว่าต่อไปนี้เหล่าศิษย์ใหม่ทั้งหมดจะเป็นดั่งครอบครัวของพวกเราและทุกคนจะดูแลกันดั่งพี่น้องกฎของสำนักห้ามทุกคนทะเลาะเบาะแว้งและต่อสู้กันเองเป็นอันขาดยกเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากอาจารย์และเหล่าศิษย์พี่ถึงจะสามารถต่อสู้กันได้ทุกคนเข้าใจไหมชายชรากล่าวขอรับท่านอาจารย์ทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ใหม่ขานรับพร้อมกัน ตอนที่ 84 การแต่งตั้งผู้อาวุโส ในเมื่อสำนักของพวกเรามีผู้คนเพิ่มขึ้นดังนั้นต่อไปนี้ข้าในฐานะเจ้าสำนักดาบเทียนชินจะขอแต่งตั้งให้ลู่เจาเกอและเส้าสางชีเป็นผู้อาวุโสของสำนักมีอำนาจเทียบเท่ากับข้าลู่เจาเกอเป็นผู้อาวุโสฝ่ายธุรการควบคุมเกี่ยวกับทรัพยากรของสำนักให้กับลูกศิษย์ เส้าสางชีเป็นผู้อาวุโสฝ่ายคุมกฎดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสำนัก ต่อไปเจ้าสำนักได้แต่งตั้งให้ศิษย์เก่าทั้งหมดขึ้นเป็นอาจารย์สอนวิชาต่างๆให้กับลูกศิษย์และควบคุมสิ่งต่างๆของสำนักสุดท้ายเหยาเหยาเจ้าจะต้องเป็นคนที่ดูแลด้านการสอนรายงานกับท่านผู้อาวุโสทั้งสองโดยตรงขอรับท่านอาจารย์ทุกคนขานรับด้วยความยินดีหลังจากที่สำนักตกต่ำเป็นอย่างมากจนกระทั่งปัจจุบันมีคนไม่ถึง20คนดังนั้นการอยู่ร่วมกันของทุกคนเหมือนดั่งครอบครัวหนึ่งแต่ตอนนี้มีผู้คนเพิ่มขึ้นมามากมายเจ้าสำนักจึงตัดสินใจแต่งตั้งหน้าที่และความรับผิดชอบให้กับเหล่าลูกศิษย์ การที่เขาแต่งตั้งให้ลู่เจาเกอและเส้าสางชีเป็นผู้อาวุโสของสำนักไม่ได้เป็นเพราะลำเอียงหรือเห็นแก่ตัวอย่างไรก็เพราะว่าเส้าสางชีระดับการบ่มเพาะของเขาก็ก้าวเข้ามาถึง ระดับสวรรค์ขั้นต้นขั้นหนึ่งแล้วส่วนลู่เจาเกอรากฐานการบ่มเพาะก็มาถึงระดับสวรรค์ขั้นต้นขั้นที่สามแล้วเหมือนกันเขาเองที่เป็นเจ้าสำนักรากฐานการบ่มเพาะของเขาไม่สูงเหมือนกับเจ้าสำนักคนก่อนๆตอนนี้รากฐานการบ่มเพาะของเขาเองก็อยู่เพียงขั้นสวรรค์ขั้นกลางขั้นห้าเท่านั้นดังนั้นการที่แต่งตั้งทั้งสองเป็นผู้อาวุโส ก็ไม่ผิดแปลกอะไรไปหลังจากที่เจ้าสำนักได้แต่งตั้งตำแหน่งงานต่างๆให้กับลูกศิษย์แล้วต่อไปนี้มอบให้ลู่เจาเกอแบ่งงานการสอนให้กับทุกคนได้ปฏิบัติตามก่อนอื่นหมดข้าขอประกาศให้เหล่าอาจารย์ใหม่นำพาเหล่าลูกศิษย์ปรับปรุงสำนักสถานที่พักอาศัยลานฝึกฝนและห้องธุรการต่างๆให้กลับมาดำเนินการได้ชั่วคราวก่อนส่วนทรัพยากรต่างๆเราจะแบ่งปันและมอบหมายให้ตามความสามารถของทุกๆคนถ้าจะเป็นคนออกภารกิจต่างๆไว้ที่กระดานขาวและมอบให้อาจารย์สองเป็นผู้เผยแผ่ภารกิจในครั้งต่อๆไป ลู่เจาเกอกำชับ ขอรับผู้อาวุโสทุกคนขานรับพร้อมเพรียงในการแต่งตั้งครั้งนี้พวกเขาทุกคนก็ไม่ได้คาดคิดมาก่อน และท่านอาจารย์ก็ไม่ได้ปรึกษาหารือกับทุกคนเลย การที่เขาได้แต่งตั้งในครั้งนี้ก็เป็นผลที่เขาเองนั่งคิดมาทั้งคืนถึงการกระทำที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมันคงเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วในการจัดการครั้งนี้และสำนักของพวกเราก็จะได้ดำเนินไปต่อในอนาคตถึงแม้ว่าสำนักของพวกเราจะไม่มีทรัพยากรแต่ข้าที่เป็นอาจารย์ขอสัญญาว่าจะทำทุกอย่างเพื่อบ่มเพาะศิษย์ทุกคนให้แข็งแกร่งขึ้นให้ได้หลังจากที่เจ้าสำนักได้แบ่งปันหน้าที่ให้กับทุกคนแล้วเขาก็ได้เชิญลู่ลี่เข้ามาพูดคุยก่อนที่ลู่ลี่จะเดินทางไปกับเจ้าสำนักลู่ลี่ได้กำชับเจ้าขาวและเจ้าทองพวกเจ้าจงไปวิ่งเล่นและบินเล่นดูรอบๆสำนักเราจะเข้าไปทักทายเจ้าสำนักก่อนลู่ลี่พูดเสร็จเจ้าขาวและเจ้าทองก็ออกไปตามคำสั่งอย่างว่าง่ายเจ้าสำนักมองตามหลังของสัตว์ทั้งสองไปอย่างมึนงงเพราะเขาสัมผัสได้ถึงแรงกดดันอ่อนๆมาจากเหล่าสัตว์ทั้งสองไม่เหมือนกับศิษย์คนอื่นๆที่ไม่สัมผัสได้เลยสัตว์ทั้งสองตัวนี้ต้องเป็นสัตว์วิญญาณระดับสูงเป็นแน่เจ้าสำนักคิดเสร็จก็เดินนำทางลู่ลี่เข้าไปในห้องโถงของสำนัก ตอนที่ 85 อาณาเขตดินแดนเหนือ ภาพได้ตัดมาที่ห้องโถงของสำนักอย่างเป็นทางการเจ้าสำนักเดินเข้ามาแล้วโค้งคารวะให้กับลู่ลี่ข้าหวังอย่าให้เจ้าสำนักดาบเทียนซีนขอคารวะและขอบคุณในการช่วยเหลือลูกศิษย์ของกระผมด้วยถ้าไม่มีท่านลูกศิษย์ของผมก็อาจจะไม่มีชีวิตรอดมาได้ถึงทุกวันนี้และขอบคุณในการช่วยเหลือเส้าสางชีที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสถ้าท่านไม่ช่วยเหลือศิษย์ใหม่ทั้งหมดก็อาจจะเสียชีวิตไปแล้วหวังอย่าให้โค้งคำนับให้กับลู่ลี่อย่างสุภาพไม่เป็นอะไรหรอกครับท่านเจ้าสำนักมันก็เป็นเพียงโชคชะตาที่ผมได้มาเจอศิษย์ของท่านและมันก็คงเป็นโชคชะตาเหมือนกันที่พวกเราได้มาเจอกันในครั้งนี้ ต่อไปนี้ผมขออาศัยที่พักของท่านไปสักระยะหนึ่งได้ไหมขอรับลู่ลี่รีบประกบเอามือของเจ้าสำนักดึงขึ้นมาอยู่ในท่าเดิมและพูดด้วยรอยยิ้มขอรับคุณชายสามารถพักอาศัยอยู่ที่สำนักของพวกเราได้นานเท่าที่ท่านต้องการเลยขอรับหวังอย่าให้เซินให้ลู่ลี่นั่งพักอยู่ที่ที่นั่งของแขกและเขาเองนั่งโต๊ะบนสุดของห้องโถงด้านซ้ายและด้านขวาลู่เจาเกอและเส้าสางชีนั่งอย่างเป็นระเบียบที่นั่งของผู้อาวุโสของสำนักห้องโถงดังกล่าวไม่ได้ทำการ มานานแล้วแต่ลูกศิษย์ของสำนักก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยในการทำความสะอาดและดูแลรักษาห้องโถงนี้ไว้เป็นอย่างดีในการเดินทางมาครั้งนี้คุณชายมีจุดประสงค์อะไรเติมอีกไหมขอรับหรือคนทรายมีอะไรที่จะให้ช่วยเหลือรบกวนคุณชายแจ้งพวกเรามาได้เลยนะขอรับเจ้าสำนักเอ่ยถามลู่ลี่ มันก็มีอยู่นะแต่ว่ามันไม่จำเป็นที่จะทำได้ในตอนนี้ไว้ให้ถึงเวลาผมจะเป็นคนบอกพวกท่านเองนะขอรับลู่ลี่พูดพวกเขาได้พูดคุยสัพเพเหระอื่นๆเกี่ยวกับดินแดนแห่งนี้ขอบเขตการปกครองสำนักรอบๆและสถานการณ์ต่างๆในเขตดินแดนเหนือแห่งนี้หวังหยาไห่ได้อธิบายเหตุการณ์ต่างๆให้กับลู่ลี่ได้ฟังว่าณเขตแดนเหนือที่พวกเราอยู่มีทั้งหมด7รัฐแต่ละรัฐต่างก็มีผู้ปกครองเป็นของตนเองและในแต่ละรัฐนั้นมีสำนักน้อยใหญ่ทั้งหมด50กว่าสำนักทั้ง50สำนักนี้ถึงจะอยู่ในขอบเขต7รัฐแต่ก็ไม่ได้ขึ้นตรงกับการปกครองทางโลกของรัฐทั้งหมดแต่เป็นสำนักที่ตั้งตัวเอกเทศและปกครองตนเองแต่ถ้ามีการรุกรานจากรัฐอื่นหรือดินแดนอื่นผู้ปกครองแต่ละรัฐจะประสานสำนักที่อยู่ใกล้เคียงของรัฐตนให้มาช่วยเหลือและร่วมกันต่อสู้ได้และสำนักของพวกเราเป็นสำนักหนึ่งที่เก่าแก่ที่สุดและอาศัยในเขตรัฐว่านเจียงสำนักรอบๆของพวกเรามีทั้งหมด3สำนักใหญ่สำนักภูผาอยู่ทางทิศเหนือของรัฐสำนักกระบี่สวรรค์อยู่ทางทิศใต้ของรัฐและสำนักปรุงยาเหอเฟยอยู่ทางทิศตะวันออกของรัฐพวกเราสำนักดาบเทียนซินอยู่ทางทิศตะวันตกของรัฐลู่ลี่ ได้ฟังการสาธยายเกี่ยวกับรัฐทั้งหมดในดินแดนเหนืออย่างตั้งใจและได้คิดถึงตอนที่ตนเองอยู่ที่หมู่บ้านหัวต้าก็ได้ยินชื่อของสำนักปรุงยาเหอเฟยมาก่อนเช่นกันน่าจะเป็นสำนักเดียวกันสินะลู่ลี่คิดในใจแต่ละสำนักที่ข้าได้เอ่ยมาเป็นสำนักที่ใหญ่และมีลูกศิษย์เป็นจำนวนมากพวกเขาปกครองในอาณาเขตต่างๆเนื่องจากในสัญญาของรัฐในการปกป้องอาณาเขตหลายปีมานี้พวกเราจึงไม่ถูกรุกรานจากสำนักอื่นแต่ว่าพวกเขาก็ได้กดดันสำนักของพวกเราด้วยวิธีต่างๆปิดกั้นการรับสิทธิ์และการค้าขายของสำนักพวกเราทำให้สำนักของพวกเราตกต่ำเป็นอย่างมากลู่ลี่คิดถึงวิธีที่จะแก้ไขให้กับสำนักดาบเทียนซินเพื่อให้พวกเขาสามารถซื้อขายกับตนได้ไม่เช่นนั้นภารกิจที่ระบบได้มอบหมายให้ก็จะไม่ได้สำเร็จ ลู่ลี่ถอนหายใจและหันไปมองเจ้าสำนัก เหตุการณ์จะเป็นเช่นไรฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะขอรับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะขอรับขอบคุณที่ติดตามมาจนจบนะขอรับ